เพราะฉะนั้นน้ำมังคุดของเราก็ทำหน้าที่ตรงนี้ ต่อมาครับ นอกจากการแพ้อาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็ทำให้น้ำมังคุดของเราก็สามารถดูแลผู้ป่วยเหล่านี้เป็นเวลาต่อเนื่องมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ นี่แคปซูลของเรา <coughs> เราไม่ได้หยุดเพียงน้ำมังคุด GM1 ที่เราได้จากมังคุดเนี่ยเราเอามาผสมกับสารที่เรา ทราบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวได้คือสารสกัดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากบัวบกและจากฝรั่ง สกัดมาเฉพาะสารที่ทำงานกับเม็ดเลือดขาว แล้วก็มาผสมกับสารที่เราสกัดได้จากมังคุดผสมกันลักษณะให้เสริมประสิทธิภาพกันให้ทำงานกับ เม็ดเลือดขาว อย่างเสริมประสิทธิภาพ สารสกัดแต่ละสกัดแต่ละสารเอามาผสมกัน1 บวก 1ตามปกติให้มันเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็น2ให้มันเป็น4ซะ4 บวก 4ให้มันเป็น16อันนี้เป็น8วิธีการผสมกันอย่างนี้เราก็ใช้ศาสตร์ ของ synergism การเสริมประสิทธิภาพกันซึ่งไม่มีตำรา ไม่มีเขียนในตำรา แต่เกิดขึ้นจากการสะสมสั่งสมความรู้ในห้องแลบ ทำการสกัดพืชมา300 กว่าต้นรู้ว่าสารกลุ่มนี้น่าจะเสริมฤทธิ์กับตรงนั้น เราก็ผสมกันในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพกันโดยใช้สัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับแล้วเราก็ได้สารผสมที่มีสรรพคุณในการทำงานกับเม็ดเลือดขาวที่มีประสิทธิภาพทวีคูณ นะแล้วเราก็ทดสอบ นะครับ ให้อาสาสมัครใช้4แคปซูลต่อวัน เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ อาสาสมัครกลุ่มหนึ่ง ให้กินแคปซูลแป้งซึ่งไม่ควรจะมีอะไรนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น เม็ดเลือดขาวของคนดื่มน้ำก็อร่อยดื่มแคปซูลแป้ง กินแคปซูลแป้ง4แคปซูลต่อวันนะครับ เลือดของเขาแทนด้วยกราฟสีเหลือง ส่วนคนที่กินแคปซูลสีเขียวของเราแทนด้วยกราฟสีเขียว ดู th1 ดู th1 สีเขียว เลือดของคนที่กินแคปซูลมังคุด มีสูงกว่าคนที่กินแคปซูลแป้งไหม แสดงว่ามี th1 เพิ่มขึ้นกว่าคนที่กินแคปซูลแป้งใช่ไหม แล้วเราบอกว่า th1 มันทำหน้าที่อะไรนะ เพิ่ม ความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งใช่ไหมดีไหม โอเคมาดูต่อมา TH2 ล่ะ มีเพิ่มบ้างน้อยบ้าง เพราะฉะนั้นไม่มีนัยสำคัญหรอกนะครับ แต่ถ้าลองเปรียบเทียบกับ TH1 กับ TH2 เราจะพบว่า TH1 สีเขียวเนี่ยมันสูงกว่า TH2 ไหมโดยเฉลี่ย สูงกว่านะครับ เมื่อมีสูงกว่าอย่างนี้นักภูมิคุ้มกันบอกว่าโอ้มันลดภูมิแพ้ได้แน่นอน อาการแพ้ภูมิตัวเองได้นะครับ ต่อมานะดู th17 พุ่งปรี๊ดขึ้นไป กี่เท่าครับเนี่ย5เท่า 5 เท่า th17 เพิ่มขึ้น 5 เท่า เราบอกว่า th17 ตัวที่กระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเซลล์มะเร็งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับมะเร็ง ราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกจะมีเพิ่มขึ้น เท่าไหร่ 5 เท่า ผมบอก 500% ได้ไหม โม้นิดนึงก็ 500% แต่จริงๆแล้วก็คือ 5 เท่า ถูกไหม แล้วคิดว่าถ้าแคปซูลเนี่ยคนที่ติดเชื้อ ไข้เลือดออกใช้แล้ว มันจะหายไหม ติดเชื้อแบคทีเรียไหม เพราะมันฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยใช่ไหมติดเชื้อราไหม ใครที่มีคนญาติเป็นไข้เลือดออกตอนนี้นะครับ เขากินยาอะไรอยู่ก็ตามนะ ให้เขากินเลย 6 แคปซูลต่อวัน ภายใน 4 วันภายใน 1 อาทิตย์ ออกจากโรงพยาบาลแน่นอนไปทำงานได้หมด นะครับ ยืนยันเรามีประสบการณ์ทั้งในประเทศไทยและที่มาเลเซียแล้วนะครับ เสียดายว่าเราเข้าไม่ถึง นะเสียดายเข้าไม่ถึง โอเคครับ ดูต่อไป วันนี้ผมผ่านไปนะครับ มาดู ผ่านตรงนี้ไป <coughs> มาดูอีกตัวหนึ่งกลับมาที่ TH9 interleukin 9 เราเจอแล้วเมื่อกี้นี้ว่าเราสามารถสร้างขึ้นมาในน้ำมังคุดเพิ่มขึ้นมา 50% หลังจากที่ดื่มน้ำมังคุดไป 15 วันใช่ไหมครับ กิน 4 แคปซูลต่อวัน วันที่ 15 เราก็มาเจาะเม็ดเลือดขาวมาดูก็พบว่า interleukin 9 ซึ่งสร้างจากเม็ดเลือดขาว TH9 เนี่ย มันเพิ่มขึ้น 2 เท่า หมายความว่าไงครับ ความสามารถในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง เพิ่มขึ้นไหมโดยเฉพาะที่มีเพิ่มของสารตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ โอเค แล้ว ในขณะนี้ เรามีกองทัพ TH1 เพิ่มขึ้นไหม th17 เพิ่มขึ้นไหม TH9 เพิ่มขึ้นไหม แคปซูลของเรามี3กองทัพของเม็ดเลือดขาวอ่ะ ที่ไปกระตุ้นคนเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ไปทำลายกับเซลล์มะเร็งอ่ะ ดีไหม เพราะอย่าได้แปลกใจครับที่ว่าคนป่วยมะเร็งนี่กำลังจะไปอยู่แล้วอ่ะ3 วัน 7 วันนี้เขาลุกมาเดินให้ดู นะอย่าได้แปลกใจนะคนเขาบอกว่าเราบ้วนน้ำลายใส่แคปซูลหรือเปล่ารับรองว่าไม่ใช่ เสกมนต์หรือเปล่าอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ครับนะครับ โอเคทีนี้ เพิ่ม1เท่าของ2เท่าของ th1 เพิ่ม th17 เพิ่ม th9 มันเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับก็แน่นอนแหละนะฮะมันย่อมจะจัดการกับเซลล์มะเร็ง จริงๆมันควรจะต้องเป็น5เท่าคูณ2เท่าคูณ2เท่า ควรจะเป็น20เท่าเลย แต่เราไม่ใช่นักโม้นะเราก็บอกว่าอย่างน้อย5เท่า อย่างน้อย5เท่าวันนี้2ใน4แคปซูลต่อวันกินทุกวันเนี่ย ป้องกันมะเร็งได้ไหม ได้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าใครก็ตามที่มีครอบครัว ที่สมาชิกในครอบครัว เป็นมะเร็ง โอกาสจะมีมากกว่าคนอื่น ใช้ป้องกันได้ไหม สนใจไหม ไม่สนใจว่าอย่างแพงสนใจอ่อยๆสนใจอ่อยๆแต่ถ้าบอกว่า 2-4 แคปซูลต่อวันกินแล้วผิวสวยหน้าใสเอาไหม น่ะกินแล้วก็ผิวสวยหน้าใสป้องกันมะเร็งไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับปัจจุบันนี้สถิติก็มือว่าทุกๆ1ชั่วโมงคนไทยตายด้วยมะเร็ง8คน